สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ ตอนนี้นะคะน้องตัวเองก็ มาถึงอำเภอชะอำแล้วนะคะ ทุกคนก็คือ ดีใจมากค่ะทุกคนซึ่งคือได้เห็นทะเลแล้ว แล้วก็แม่หนึ่งบอกว่าทะเลนี้คือแบบว่าจะสวยมากแล้วก็จะสวยกว่าบางแสนด้วยนะคะ ทุกคนซึ่งตอนนี้ก็คืออยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะคะลุงเท่งนะคะ ทุกคนหมายถึงว่า ตอนนี้คือ เข้าสู่แดนใต้นะคะทุกคนเข้าสู่ภาคใต้แหละทุกคน ซึ่งว่าเฮ้ยน้องเดก็คิดว่าเฮ้ยประเทศไทยมันมีอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ก็น้องตุ๊กคิดว่าจังหวัดนี้นะคะ ซึ่งเขาบอกเลยนะคะว่าเป็นจังหวัดที่แบบภูเขาสวยแล้วก็สวยมากบรรยากาศคือแบบโอเคได้มากเลยนะคะ เดี๋ยวน้องตุ๊กจะถ่ายบรรยากาศรอบๆแถวนี้ให้ดูนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือใกล้จะถึงตรงทะเลแล้วนะคะ
อันนี้อยู่จังหวัดอะไรนะ ชลบุรี เพชรบุรี ตอนนี้เราอยู่จังหวัดเพชรบุรีนะคะอำเภอ อะไรวะ ชะอำ <laughs> อำเภอชะอำว่ะ เพราะว่าเรามาทะเลชะอำนะคะ เออไม่ละ อันนี้คือมาแวะเข้าห้องน้ำนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็น ลุงเท่งนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็น ล่องใต้คือแบบหมายถึงว่าเข้าสู่ภาคใต้นะคะ แบบเริ่มก้าวไปก็คือเริ่มลงสู่ภาคใต้แล้วนะคะ อุ้ยก็แบบอยากฟังเสียงคนใต้พูดมากเลย แต่ว่าวันนี้ฟ้าบ่แดดนะคะ เพราะว่ามาทางคือทางปทุมฝนตกหนักมากออกมาบ่ายนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวไปขึ้นรถกันเนาะเดี๋ยวจะไปหาซื้อของทะเลอย่างไงเดี๋ยวอยากเห็นทะเลมากเลยนะคะไป ดูกางเกงด้วยดูกางเกงด้วย ไป
บอกว่าไอ้เปรต
นี่ทุกคนล่องใต้นะคะ ได้เร็วอก เอาเหรอ <laughs>
ทุกคนอันนี้น้องตุ๊กไม่รู้นะคะ ว่าเขาเรียกว่าภูอะไรนะทุกคนซึ่งเขาเรียกว่าเขาอะไรนะคะ แต่ว่าคล้ายๆแบบเขาที่วังเวียง ที่บ้านน้องตุ๊กเลยนะคะ วังเวียงประเทศลาวเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นลุงเท่งนะคะนี่ปั๊มน้ำมันคือแบบลุงเท่งแบบหมายถึงว่า เราเข้าถึง แดนใต้แบบลงสู่แดนใต้นะคะ
แม่หนึ่งกำลังซื้อของนะคะ ปลาจำหลัก ไม้10 บาท น้องตุ๊กมาซื้อไอ้ น้องตุ๊กเรียกปิ้งจีน <laughs>
เดี๋ยวกินไอ้นี่อิ่มแล้วไปกินอาหารทะเลไม่ได้นะ
<laughs> ได้อยู่ค่ะ
ไปค่ะทุกคนทีนี้เราจะไปทะเลกันนะคะเดี๋ยวต้องไปดูว่าทะเลชะอำจะสวยขนาดไหนนะคะ แถวนี้มีอาหารนะคะอาหารเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ขาวจั๊วะ
นี่ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็มาถึงทะเลชะอำแล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนั้นก็จะคือเป็นทะเลนะคะ ทุกคนนี่เป็นรองซองอยู่นี่นะคะตอนนี้ก็คือมาเปิดฮ้อนะคะ ทุกคนเอาของลงแล้วก็ทะเลอยู่ต่อหน้านี่เองนะคะทุกคนซึ่ง ดีใจมาก
900อ่ะลูก
ตอนนี้ก็คือมา นี่ห้องนอนนะคะ ห้องเท่าไหร่นะแม่
1,200
ห้อง1,200นะคะ
เตียงคู่
เตียงคู่นี่เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างหลังทุกคน นี่ เอาล่ะ บรรยากาศ ข้างนอก ว้าวอยู่ชั้น4นู่นทะเลจะอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวก็ออกไปแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ
เจ๊จำหนูได้ไหมหนูเคยมาพักที่นี่
ทุกคนทีนี้เราก็จะไปดูทะเลกันว่าทะเลจะสวยขนาดไหนนะคะ ซึ่งวันนี้ฝนตกแบบน้ำมันก็จะขุ่นๆนิดนึงแต่ว่าทะเลคือมันสวยมากจะบอกให้
ห้องพักมี
นี่นะคะ ทุกคนเราก็ออกมาจาก ที่พักแล้วก็ที่มาเดินดูริมทะเลนะคะ ว่าสวยจริงไหม ลมเย็นมาก <coughs> เฮ้ยทะเลสวย
ไม่ได้เอาต้นแก่ลงมานี่
ทุกคนค่ะอยากจะบอกว่าลมมันแรงมากแล้วทะเลคือแบบสวยมากนะคะ ดีใจมากทุกคนได้มาทะเลครั้งนี้คือแบบ มาทุกคนเดี๋ยวเด็กจะลงไปเล่นข้างล่างนะคะ
โอ้ยลม สวยมาก นี่ทุกคนเดี๋ยวมาสัมผัสทะเลกัน ไม่มีรูอย่างบูเลยทุกคนดู เป็นรูเป็นรูอยู่เลยนะคะนี่ นี่ทุกคนเดี๋ยวมาสัมผัสทะเลกันดีกว่า โอ้ยทรายแบบนิ่มมากนะคะ นี่มาถึงแล้ว ดิฉัน นี่นะคะทุกคนโอ้บรรยากาศ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมงแล้วนะคะทุกคน บรรยากาศสวยมากๆเลยค่ะ โอ้ โอ้ยน้ำเต็มถูกที่น้องตกเลย ส่งเปียกแล้วดิ เป็นทะเลที่สวยมากคลื่นแบบ เป็นคลื่นที่โคตรสวยเลยนะคะ และทรายก็คือแบบละเอียดอ่อนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวสัมผัสให้ทุกคนดูนะคะนี่ โอ้เป็นทรายที่แบบละเอียดอ่อนมาก ทุกคนดูเม็ดทรายเอาไปทำบ้านนะคะ ทุกคนคือแบบ เอาไปทำบ้านแบบไปก่อแบบโอ่งบ้านนะคะ จะเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลย โสด ดู หัวใจ มีตึกด้วยแหละทุกคนอยู่ตรงนู้นตรงนั้นนะตึกเยอะมากนะคะ ว้าว โอ้โหผม ลมแรงสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอตัวล้างมือก่อนนะคะ ทะเลไม่มาถึงน้องตุ๊ก ฮ่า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 โดนน้ำทะเลแล้ว โอ้น้ำทะเลมันเค็มนะทุกคนว่าอยากจะไปฝากแม่อยู่นะ แม่คูณ โอ้ อุ้ยทุกคนน้องตุ๊กจับปูได้ ทุกคนได้ปูด้วยนะคะนี่
ว้าว น้องตุ๊กได้ปูด้วยไม่เขาไม่รู้เขาเรียกปูอะไรนะคะ ปูในทะเลนี่แหละทุกคน น้องยังไม่ตายนะคะ น้องยังดิ้นอยู่เลย แต่ปูตัวขามันจะอ่อนๆอยู่นี่ ไม่รู้ว่าปูอหย่างนะคะ
มันจะไปเลี้ยง อ้าวมาตาย
ทุกคนดูเด้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนดูเด้อแต่น้องมันจะมุดดินหนีอ้าวทำไมไม่มุดมุดสิจ๊ะเอามุดแต่เมื่อกี้คือมุดเออเห็นอยู่เอามุดเลย เอาคือบ่มุดวะ นี่มาแล้วมาแล้ว ทุกคนดูเด้อนี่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  เอาไม่ งอนนะสิ นี่ไงนะ เอ้ยตายไปแล้วหนีไปแล้วหนีไปแล้วหนีไปแล้วว้ายไม่ได้ไม่ได้ ห่วย ว้าวทุกคนดูบรรยากาศโอ้โหสวยมาก ทุกคนค่ะลมแรงมากนะคะส่วนน้องเตงเก็บมานะคะนี่นะคะ ก็คือสิ่งที่ได้มาเดี๋ยวให้ดู นี่นะคะน้องตุ๊กได้ปูมาแล้วก็อันนี้ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะคะทุกคนแต่มันทีแรกก็นึกว่าแบบเหมือนมะพร้าวนะคะ ทุกคนแต่มันจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ ทุกคนมันมี มันแบบเหมือนตัวอะไรอะทุกคนแบบมันมีขนด้วยนะคะ แล้วก็นี่ได้หอยตัวเล็กมาด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าหอยอีหยังนะคะ โอ๊ย อ้าวบรรยากาศ ทั้งชีวิตของน้องตุ๊กนะคะ ก็คือได้มาอีกแล้ว ทะเลนี่เป็นทะเลชะอำนะคะ ทุกคนน้องตุ๊กอยากให้แม่น้องตุ๊กมาให้พ่อน้องตุ๊กมาด้วยนะคะ ซึ่งครั้งนี้คือแม่หนึ่งอยากมามากนะคะ ทุกคนณวันนะคะ ก็ด้วยความที่ว่าเป็นสามีอะเนาะแบบ ก็เลยพามานะคะ ทุกคน ก็เลยพามานะคะ ทุกคนน้องตุ๊กเริ่มไม่แน่ใจว่านี่คือตัวอะไรนะคะ เห็นสองตัวแล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็หาปู สัตว์ในทะเลนะคะ ขึ้นซัดขึ้นมาเนาะ น้องตุ๊กว่าจะเก็บเอากลับบ้านด้วยนะคะ แม่หนึ่งตอนนี้ไปขึ้นไปเปลี่ยนชุดนะคะ ทุกคนไปเปลี่ยนชุดลงมา เล่นน้ำนะคะ แต่ก็ไปนานนั่นแหละเมื่อไหร่จะมาก็ไม่รู้ ทุกคนดูผมน้องตุ๊กนี่คือสภาพของค่ะ ลมนะ เฮ้ยสวย ดูปูมันดิ้น
นี่นะคะ ตอนนี้แม่หนึ่งก็มาแล้วนะคะ ซึ่งแม่หนึ่งตอนนี้ก็กำลังก็เปลี่ยนชุดมาแล้ว แหม ดูเขาเปลี่ยนชุดมาถ่ายรูปนะคะนู่น แล้วตัวเอง ไม่ได้เปลี่ยนชุดไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเลยเพราะว่า พรุ่งนี้กลับนะคะ น่าจะเช็คเอาท์จากที่พักน่าจะเป็นตอนเที่ยงนะคะทุกคน ไม่แน่ใจหรือเปล่าว่าจะใส่ชุดบิกินี่หรือเปล่านะคะนี่ต้องรอดูอีกที ต้องรอดู EP ต่อไปนะคะ ตอนนี้หาอะไรมาใส่หอยใส่กุ้งก่อนนะคะทุกคนไม่ใช่ใส่กุ้งใส่ปู พูดผิดนะคะ อุ้ยทุกคนปวดเท้าเดินตามมาเลยนี่คือแบบว่า สนุกมาก พื้นแบบ ทรายนิ่มมากทุกคนแบบไม่มีขยะเลยนะคะ อันนี้จะเป็นตรงที่อันเพื่อนเอาไว้ตีไอ้อะไรลูกบอล นะคะข้ามไปข้ามมาแหละ นี่เจออีกแล้ว ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะคะแต่ว่ามันมีอยู่ในทะเล แล้วมันก็ขึ้นมาให้น้องตุ๊กเห็นนะคะ อุ้ย น้องตุ๊กเองก็จะเก็บกลับบ้านด้วยนะคะเดี๋ยวหาอะไรมาใส่ก่อน นี่ น้องตุ๊กจะเก็บกลับบ้านเอาไปให้แม่คุณดูนะคะนี่คือสิ่งที่ได้มาจากทะเลนะคะ <laughs> ว่าได้อะไรบ้างนะคะนี่ เดี๋ยวไปหาแม่หนึ่งก่อนนะคะ ทุกคนค่ะทุกคนดูการเหยียบของน้องตุ๊กนะคะทุกคนดูการเหยียบพื้นของตุ๊กนะคะนี่ ทรายมันจะแบบซึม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 ลงนี้เลยนะคะ ซึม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 นี่ทอดตีนน้องตุ๊กแล้วเห็นไหมทุกคนนี่ เปิดทรายมัน เริ่มมืดเริ่มค่ำแล้วค่ะ หนูแม่หนึ่งก็แบบไปนั่งเก๊กท่าโอ๊ยตายแล้ว นั่งเก๊กท่าถ่ายรูปโน่น เดี๋ยวน้องตุ๊กเดินไปหาแม่หนึ่งก่อน โอ้โอ้โอ้ ดูท่าคนถ่าย ดูท่าคนถ่ายด้วยนะ
จ้าถ่ายสวยๆหน่อยดิ
โอเคเดี๋ยวถ่ายให้มา
ถ่ายให้สวยๆหน่อย
สวยๆเหรอ
เร็วๆ
มันต้องถ่ายตอนมีแดดแสงแดดถึงจะสวย
เอามุมนี้ไปก่อน
1 2 3เปิดไปได้แม่ฉัน
เสียดาย
ดี
อ่ะ ไอ้นั่นเข้าตูดหมดเลยมั้ง เข้าดากหมดแล้วมั้ง
เราต้องกลับ เราต้องกลับ